อ่ะมิน
ครับ
มาเป็นขึ้นแท่นผู้กำกับแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ทำไมคนเขาชอบใช้คำว่าขึ้นแท่นกันเนาะ
ใช่ต้องใช้คำว่าขึ้นแท่นเพราะว่า
เราก็แบบ เหมือนแบบโดนแบบฟุบขึ้นมาอย่างเงี้ย
เพราะว่าอยู่ดีกระโดดขึ้นมาเลย
ใช่มันเป็นเราว่ามันเป็นจังหวะที่ โชคดีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันแบบตอนแรกมันก็จับพลัดจับผลูวนไปวนมาแล้ววันตอนแรกเราก็เป็นแค่แบบ คนคนหนึ่งที่คอยแบบแนะนำหรือว่าคอยดูแบบเออแบบนี้ดีไหมคอยเสนอแนะดีกว่าเป็นคนแบบคอยเสนอแนะคอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำไปทำมามันเริ่มเยอะเริ่มแบบทำหลาย process มากๆแล้วก็ช่วงที่ออกกองอ่ะตอนแรกเราออกกองไม่ได้หรอกเราติดละครเสร็จละครผมเลื่อนยาวไปเลย
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่ามีโอกาสได้ไปออกกองด้วย แล้วก็มีโอกาสได้ไปอยู่หน้ามอนิเตอร์อะไรเงี้ย ก่อนออกกองก็เลยคุยกันว่า งั้นมีนอ่ะขึ้นมาเป็นกำกับร่วมเลยร่วมกับพี่เบนซ์ทีมไอแคชเชอร์พี่คนหนึ่ง
อืม อ่ะ
ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นโอกาสดีๆของเราแล้วกันที่ได้มาเป็นผู้กำกับร่วมในเรื่องนี้
คือถ้ากับว่าตอนคือจริงๆแล้วทีแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จะเป็นผู้กำกับ
ใช่ทีแรกจุดเริ่มต้นมันแค่เฮ้ยพี่ผมช่วยดูบทไหมแค่นี้เลยแบบแบบ
อืม
เราชอบเขียนบทไงก็เลยบอกอยากทำงาน process เนี้ยก็เลยผมช่วยดูบทไหมจากช่วยดูกลายเป็นไปนั่งคุยกับคนเขียนบทเลยกลายเป็นว่ามานั่งแก้บทด้วยกันไปเลยสนุกไงทำไปทำมาทำบทเสร็จมาทำนักแสดงต่อทำเพลงต่อทำภาพต่อ
อืม อือหือ
ทำทุกอย่างแล้วเหลือแค่ดีล location แล้วตอนเนี้ย <laughs> ครับ
เรียกว่านี้เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นแล้วกันเป็นแบบโอกาสที่แบบ ยากนะที่จะมีโอกาสแบบเนี้ยขึ้นมาในฐานะเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งแล้วกันครับอืม
อืม อ่ะทำไมเราถึงแบบ มา เลือกที่จะอ่ะมาเป็นที่ปรึกษาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นผู้กำกับ
คือมันเป็นซีรีส์ที่เกิดจากความอยากทำของผู้จัดการผมของพี่สนุก
อืม
แล้วเขาก็มาพูดกับผมตั้งแต่แบบนานมากแล้วปีที่แล้วอะไรเงี้ยว่าอยากทำซีรีส์เรื่องนี้แต่จริงๆเขาอยากทำอะไรแบบเนี้ยมาตั้งแต่แบบ สี่ห้าปีแล้ว
อ่า
พอวันหนึ่งเขาแบบมีโอกาสมีความพร้อมเงี้ยเราก็ก็คนใกล้ตัวเนาะก็ต้องช่วยกันแหละอะไรช่วยได้ก็ช่วยเราก็ก็เลยเสนอว่าแบบเอออยากจะแบบช่วยทำเรื่องบทอะไรเงี้ยคุยกันแบบนั่งคุยกันเล่นๆตอนไปทำงานเฉยๆ ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาขนาดนี้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นอะไรที่พอสุดท้ายพอมาดูตัดต่อเนี่ย มันมันเกินความคาดหวังของเราไปพอสมควรเลยฮะอืม
อืม อืมอะไรอย่างการเลือกนักแสดงของเรื่องนี้ล่ะเราก็เป็นมีส่วนร่วมด้วย
มีส่วนเลยแล้วก็ตีกันมากตอนเลือกนักแสดงเพราะ
ทำไมใช้คำว่าตีกัน
ตอนนี้อันนี้น้องยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าตอนแรกอะพูดอ่ะนี่เลยสองช่องเนี้ยแรกเลยนะ อ่านะดีใจกันใหญ่เลยจริงๆไม่เคยพูดที่ไหนเลยคือตอนแรกอะนักแสดงจะไม่ใช่แบบนี้เลย
อืม
แต่สุดท้ายพอเราดูไปดูมา พี่สนุกก็มีความคิดหนึ่งเราก็มีความคิดหนึ่งครูลูกแก้ว acting coach ก็มีความคิดหนึ่งพี่พิษรักแห่งสยามก็มีความคิดหนึ่งแล้วทุกคนต้องแบบมาตีตีกันพอสมควรเลยว่าสุดท้ายเป็นยังไงจนได้มาเป็นน้องสองคนเนี้ยที่แบบผ่านการแบบกลั่นกรองผ่านการ โอเคไม่เอาคำว่าตีกัน ถกกันแล้วกันว่าจะเอาแบบไหนดีจนมาได้เป็นแบบนี้ฮะอืม
คือมันมันมันอะไรที่ทำให้มาตกเป็นพี่น้องสองคนนี้อะไรที่มันถูกใจทุกคนทั้งแบบทั้งสามคนอะไรเงี้ย
เราว่าเคมี
อืม
เคมีเพียวๆเลยคือตอนแรกอ่ะจะเป็นนักแสดงคนอื่นแล้ว
อืม
วัยเด็กกับวัยโตจะแยกกันเป็นสองคู่
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเราว่าเราเชื่อมั่นเชื่อมั่นในฝีมือน้องๆทั้งสองคนว่าจะสามารถเอาอยู่ทั้งวัยเด็กแล้วก็ตอนโต แล้วเราว่าตอนตอนแรกเลยที่น้องมาใหม่ๆน้องใหม่มากๆอ่ะเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับพี่นักแสดงที่เป็นคนที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็มีมุมที่เล่นดีแหละเอาจริงๆเล่นพอมีนักแสดงที่ดีๆช่วยอ่ะก็เล่นดีแล้วหรือว่าเอาคู่กับนักแสดงเก่าดีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพอน้องมาอยู่ด้วยกันสองคนเราว่ามันเป็นเคมีความใหม่ที่มันใหม่จริงๆมันธรรมชาติจริงๆที่แบบไม่เคยผ่านงานอะไรมาก่อนเลยแล้วเริ่มจากศูนย์ไปด้วยกันแล้วมาในทิศทางเดียวกันแล้วก็รู้จักกันมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกมันเลยเป็นอะไรที่ ยิ่งดูก็ยิ่งเข้ากันอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเป็นน้องทั้งสองคนทั้งไตเติ้ลแล้วก็แมนฮะอืม
อืมอ่ะแล้วพอเห็นน้องอ่ะเห็นพอเรามองหน้ามอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอเคไหมคู่นี้เป็นไง
โอเคนะ วันแรกๆอาจจะ งงๆนิดหน่อยใช้เวลาปรับตัวพอสมควรน้องทั้งสองคนอันนี้ก็พูดกันแบบก็ไม่ได้อวยนะก็วันแรกๆก็น้องไม่เคยเข้ากล้องไม่เคยเห็นหน้าตัวเองอยู่ในมอนิเตอร์ใหญ่ขนาดนั้นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่เคยเห็นหน้าน้องที่ซูมเข้าไปแคบขนาดนั้นด้วยวันแรกก็ค่อนข้างจะแบบมีปัญหากันพอสมควรแต่ว่าถ่ายไปถ่ายมาพอถึงวันสุดท้ายอ่ะเราแบบเออพัฒนาการมันแบบก้าวกระโดดมากๆแล้วก็
อืม
วันสุดท้ายเราดูแบบแทบจะไม่ติดอะไรในน้องทั้งสองคนเลยอะไรเงี้ยครับอืม
อืม อ่ะแล้วอย่างตัวบทบทในซีรีส์ล่ะ
ฮะ
เออเราชอบตรงไหนอะไรยังไงที่ความถูกใจของเรา
ความถูกใจของมีนนะมีนว่ามันเป็นอะไรที่ ท้าทายนะซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ไม่ได้หวานไม่ได้แบบน่ารักตั้งใจจะมาแบบว่าใสๆฟุ้งๆหรือว่าตั้งใจจะมาใน way มาตรฐานที่รู้ว่าทำแบบเนี้ยขายได้ทำแบบเนี้ยคนน่าจะชอบ way ที่เราทำเราก็คุยกันว่าเออถ้าทำไปแล้วคนไม่ get อะถ้าทำไปแล้วคนไม่เข้าใจหรือว่าคนดูแล้วแบบ อาจจะแบบอุ้ยมันมันหม่นไปหรือเปล่ามันดูซึมๆไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายเรา เราอยากให้มันเป็นอีกหนึ่ง choice ดีๆ อีกหนึ่งทางเลือกดีๆ ที่มันจะเป็นทางเลือกให้กับซีรีส์ทั้งคนดูและก็ทั้งคนทำ ในฐานะคนทำที่จะผลิตซีรีส์เรื่องใหม่ๆออกมา แล้วอยากให้คนทำเชื่อว่ามันไม่ได้มีสูตรสำเร็จแค่สูตรเดียวอะ
อือฮึ
มันยังมีทางอื่นที่อาจจะทำให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จได้ในระดับไหนก็ตาม ก็เลยอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆออกมาดูฮะอืม
อืมอืม อ่ะแล้วอย่างตอนนี้ก็คือถ่ายเสร็จแล้ว
ใช่เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อย
อืมเป็นไงบ้างกระแสตอบรับจากยังไม่ยังไม่ได้ on เลย
ยังไม่ได้ on เลยก็ก็มีคนพูดถึงประมาณหนึ่งนะเราว่าก็ค่อนข้างจะจะเห็น feedback ที่ดีเรื่องเพลงเรื่องเพลงเรื่องตัว teaser อะไรอย่างเงี้ยที่มันออกไปแล้วคนก็ สนใจดีกว่าเรียกว่าสนใจแล้วกันแต่ว่าสุดท้ายเราว่าต้องไปดูกันที่ยัน อี พี สุดท้ายเลยอะว่าคนจะชื่นชอบแค่ไหนแล้วคนจะ สนใจมันต่อเนื่องไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าอย่างวันนี้ก็ จะได้เป็นเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมห้องกลุ่มแรกจะมาได้ดู อี พี หนึ่งกันก่อน
อืม
คือเราก็แบบตั้งใจรับฟัง feedback ของทุกคนอะไรเงี้ย ออนวันนี้ให้ดูวันนี้ก่อนกลุ่มหนึ่งแล้วอาจจะมีการปรับแก้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าสุดท้ายคนจะชื่นชอบไหมฮะ
อ่ะบอกได้ไหมมีทั้งหมดกี่ อี พี
แปด อี พี
แปด อี พี
ครับ
ดูเราได้ดูหมดแล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตัดต่อฮะ
อืม
ก็ดูมาประมาณหนึ่งวันนั้นไปตัดถึงแบบ โอ้เช้าเลยก็มี <laughs> ช่วงนี้ก็ไฟลนกันหน่อยฮะกับงานตัดต่อ
แค่ว่าใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละก็ตัดอยู่เรื่อยๆฮะแต่ทันแน่นอนได้ดูทันไม่ต้องกลัวนะว่ามาแค่ครึ่งตอนอะไรอย่างงี้ไม่มีมาเต็มทุกตอนนะ <laughs>
อ่ะขอ คาดหวังยังไงบ้าง
คาดหวังยังไงบ้างอย่างแรกก็ต้องคาดหวังความนิยมความชื่นชอบนะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่คนทำซีรีส์อยากจะได้แหละเรื่องหนึ่งสำคัญมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบในผลงานของพวกเราแล้วก็แล้วว่าอีกความคาดหวังหนึ่งคือคาดหวังให้ ให้คน ได้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆอันเนี้ย เรารู้สึกว่าพอได้ดูแล้วมันทำให้เราแบบ รู้สึกถึงวัยนั้นรู้สึกถึงช่วงเวลานั้นอยากให้คนแบบ นึกถึงความทรงจำดีๆในตอนนั้นครับก็เป็นอีกหนึ่งความคาดหวังที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นอืม
อ่ะขอย้อนกลับไปนิดนึงในฐานะที่ได้มาเป็นผู้กำกับเนี่ย
อืม ครับ
ขั้นตอนในการทำงานทั้งหมดในเรื่องเนี้ยตรงไหนที่เราคิดว่ามันยากที่สุดหรือแบบท้าทายที่สุด
ยากที่สุดเลยคือการต้องนั่งหน้ามอนิเตอร์ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มฮะบางวันโอทีถึงเที่ยงคืนยากมากปวดหลังมากเลยฮะร้านนวดก็ปิดนะฮะช่วงนี้เนี่ยขอบ่นหน่อย คอบ่าไหล่ไม่ได้เลย ปวดคอมากถ่ายติดกันสามวันคือตายไปเลยนะฮะ
รู้เลยมีวิธีแก้ปวดหลังยังไงระหว่างที่ไม่มีร้านนวด
ใช้น้องฮะใช้ไอ้แมนไอ้เติ้ลมันนวดให้
ในในกอง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็นั่นแหละเราว่าความยากก็คือ ความยากของเราคือการทำให้เรื่องนี้มัน มันน่าสนใจอ่ะเพราะว่าบทมันค่อนข้างจะจริงมากๆแบบคำพูดเอ่ยอะไรเอ่ยวิธีการเล่นที่มันน้อยมากๆอะแต่ออกดีไซน์ยังไงออกแบบยังไงให้มันน่าสนใจที่แบบไม่ยัดเยียดคนดูจนเกินไป อืม
อันนี้แสดงว่าจะมีเตรียมเรื่องต่อไปที่จะเป็นผู้กำกับไหม
ไม่รู้เลยฮะ อันนี้ผมผมคิดว่างานนี้เป็นกำไรของชีวิตผมแล้วกัน ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีงานต่อหรือว่าจะต้องพลิกตัวมาทำเบื้องหลังเต็มที่ เพราะว่าตอนนี้งานเบื้องหน้าก็แน่นๆอยู่นะ
แต่แต่ก็ติดใจงานเบื้องหน้า
ติดใจติดใจชอบอยู่แล้ว ใครๆก็ คือพอเราได้ทำเบื้องหลังแล้วมันรู้ว่ามันคือสิ่งที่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 ใช่สำหรับเราเราแบบสบายกว่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีกว่า แต่ว่าวันหนึ่งก็ถ้ามันอิ่มตัวกับงานเบื้องหน้าก็น่าจะผันตัวมาทำเบื้องหลังนี่แหละแต่ทุกวันนี้ก็ทำงานเบื้องหน้าอยู่นะครับจ้างงานเบื้องหน้ากันก่อนนะฮะ
อ่าอ่ะงานเบื้องหน้าตอนนี้มีอะไรอยู่
งานเบื้องหน้าตอนนี้ตอนนี้ถ่ายละครอยู่หนึ่งเรื่อง ชอบผู้ช่องได้ไหมเนี่ย
ได้
พูดได้นะวันนี้ถ่ายละครกับช่องสามอยู่เรื่องหนึ่งครับใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกไม่ถึงสิบคิวแล้วจริงๆต้องเสร็จตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่มันติดโควิดก็เลยเลื่อนไปสักเดือนสองเดือนแล้วก็หมดเรื่องนี้ก็เดี๋ยวต่ออีกสองเรื่องเลย
อืม
ครับผมแล้วก็มีหนังพี่นาคภาคสามเสร็จหมดเรียบร้อยรอออนอย่างเดียวรอฉายในโรงภาพยนตร์โควิดมัน
อืม
นะ รอมันซาซาไปก่อนครับผม สิบห้ากรกฎาคมผมจำชอบจำเดือนไม่ได้ มิถุนาพฤษภาอะไรไม่รู้
ลองลอง <laughs> ลองไปเพจ
ครับผมก็ฝากซีรีส์นะครับหนังสือรุ่น The Year's Book The Series ด้วยนะครับผมทาง ไลน์ ที วี นะฮะ สิบห้า กรกฎาคม สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับชอบจำเดือนไม่ได้นะฮะเจอกันครับผมมีแปดตอนนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมครับผม
อ่ะพูดถึงการร่วมงานกับสาวๆวงอารีนา
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
กดดันกดดันมากกับโปรเจกต์ Move On The Duet Project กับน้องๆสามสาว AR3NA
อืม
คือโอ้โหไม่คิดนะว่าตัวเองจะมารันวงการเกิร์ลกรุ๊ปเหมือนกัน <laughs> แล้ว
ไปไงมาไงจุดเริ่มต้นของการร่วมงานกับน้อง
นั่นน่ะสิผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือว่าพอได้รับการติดต่อมาเนี่ยคือเรารู้จักกับทาง โฟร์ วัน วัน อยู่แล้วกับทางแบบทีมงานอะไรต่างๆนานานะก็รู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานโดยเฉพาะใน part ที่แบบมาร่วม duet กับน้องๆที่แบบโอ้โหทุกคนแบบมีความสามารถมากๆแล้วเราแบบเรากังวลเองแหละคือตอนมาครั้งแรกเขาบอกว่าพี่ที่เป็นทีมงานอ่ะพี่ที่เป็นพี่ที่เป็นเออน่าจะเป็นครีเอทีฟเป็นอะไรสักอย่างเป็นแบบสักอย่างหนึ่งมาคุยกับเราเขาบอกว่าอยากให้น้องมีนอ่ะถ่ายทอดงานถ่ายทอดความประสบการณ์ความสามารถในการทำงานให้กับน้องๆแล้วมีนก็คิดว่าหรือว่าจะมาโดนเด็กสอนวะเพราะว่าน้องทุกคนอ่ะมีความสามารถมากเก่งมากแล้วแบบเอาแค่ง่ายๆน้องก็พูดกัน สามสี่ ภาษาผมยังภาษาไทยยังไม่เอาตัวไม่รอดเลยอ่ะเอางี้แล้วกันก็คือทุกคนเก่งมากแล้วก็มีเส้นทางมีเวของตัวเองที่ชัดมากๆก็คิดว่าน่าจะเป็นการร่วมงานที่ดีแล้วแฟนๆของมีนหรือแฟนๆของอารีนาเนี่ยก็น่าจะได้เห็นมุมใหม่ๆของทั้งน้องแล้วตัวมีนด้วยฮะอืม
ๆอืมอ่ะเราทำเราไปร่วมกับน้องนี่คือทำอะไรบ้าง
เป็นโปรเจกต์ Duet Duet ก็คือการแบบ collab กันเป็น Music Collaboration ที่
อือฮึ
ร้องเพลง Move On ที่เป็น music ใหม่เป็นเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของน้องๆเนี่ยในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างออกไปเล็กน้อย
อืม
มีตัวเรามีความเป็นเราเข้ามาผสมบ้างฮะอืม
ก็คือร่วมร้องกับน้องด้วย
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้าง
อู้
ความรู้สึกอะตอนร้องกับสาวๆอะไรเงี้ย
ก็ไปตอนนี้ process การทำเพลงเรียบร้อยไปแล้ว
เออ
ตื่นเต้นนะเพลงผู้หญิงที่แบบทำมาจากเกาหลี
อืม
มีลุคความเป็นเกาหลีมากแล้วผมฟังครั้งแรกเนี่ยแบบเราจะร้องเพลงนี้ได้จริงเหรอก็กดดันเหมือนกันนะฮะแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายทำออกมาก็คิดว่าน่าจะโอเคนะน่าจะโอเคเลยแต่รอให้แฟนๆรอเป็นคนพิสูจน์ดีกว่าว่ามันดีจริงไหมแต่เราค่อนข้างชื่นชอบมันมากๆฮะอืม
ซ้อมไหมได้แบบมี
ซ้อมเปิดวนทั้งวันเลยเปิดวนมากเปิดวนวนแล้วฟังครั้งแรกอ่ะอันนี้ยอมรับเพื่อนตรงๆเลยนะฟังไม่ทันต้องหยิบเนื้อมาอ่านเนี่ยเพลงก็ต้องฟังแล้วก็ไล่อ่านเนื้อแล้วร้องตามร้องตามโอ้โห
เออเป็นยังไงบ้าง ซ้อมอยู่กี่วัน
ซ้อม ตั้งแต่รู้อะตั้งแต่รู้ว่าต้องร่วมงานเนี่ยวันแรกที่รู้ข่าวอะก็ซ้อมเลย
อืม
ค่อยๆฟังทีละนิดทีละนิดวันสุดท้ายก่อนไปอัดเนี่ยฟังตั้งแต่เช้าตื่นมาเปิดวนเลยเพลงเดียวตอนนี้ใน list เพลงผมเนี่ยขึ้นมาเพลงแรกเลยฟังบ่อยมากฮะอืม
จริงๆทำนองแบบอ่าพวกคำร้องทำนองอะไรเงี้ย
ครับ
มันมัน โดนเปลี่ยนให้แบบเข้ากับตัวเรามากขึ้น มันเป็นยังไงบ้างความเป็นของเรา
มี มีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยอย่างเช่นคำบางคำอ่ะด้วยความที่น้องเขาเป็นลูกครึ่งบ้างเป็นคนเกาหลีแท้ๆบ้าง
อืม
แบบ วิธีการร้องของเขาก็อาจจะมีวิธีการหนึ่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอมาอยู่กับเราเราก็อยากร้องแบบด้วยวิธีของเราบ้างครับผมก็อาจจะมีการเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้ไปแบบทำซะแบบอุ้ยลืมต้นฉบับเดิมไปเลยก็ มีความคล้ายคล้ายคลึงกับอันเดิมอยู่แล้วก็มีความเป็นเราใส่เข้ามาบ้างเดี๋ยวถ้าได้ยินน่าจะพอฟังกันออกฮะ
อืม ฝากอันนี้หน่อย
ได้ครับผมก็ฝากโปรเจกต์ Move On The Duet Project ด้วยนะครับมีนกับน้องๆสามสาว AR3NA ครับผม